หลายครั้งที่การเดินทางของผมเป็นเสมือนการหาความเคลื่อนไหวและความหยุดนิ่งในใจไปพร้อมๆกัน แทบทุกครั้งสถานที่ที่เป็นเป้าหมายในการไปเยือนนั้น ก็เป็นเพียงการกำหนดคร่าวๆ เพียงเพื่อเป็นความหมายอันเลือนลาง ที่เราจะหาสาระบางอย่างระหว่างทางที่เราได้ไปเยือน มันคงเป็นรูปแบบของการเดินทางที่ตัวเราเองถวิลหา แต่มันก็คงไม่ใช่รูปแบบตายตัวที่เหมือนๆกันของแต่ละคน สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Suriya Chaya Trip ครับ สำหรับทริปนี้ผมกับอาจารย์จิ๋วร่วมเดินทางไปยังจังหวัดบึงกาฬ โดยเริ่มต้นที่สถานีขนส่งกรุงเทพ หรือสถานีหมอชิตนั่นเองครับ โดยที่เราเริ่มเดินทางกันในช่วงค่ำๆเพื่อโดยสารรถบัสข้ามจากกรุงเทพไปยังโซนอีสานทางตอนเหนือครับ ในช่วงค่ำของวันนี้นะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยในการเดินทางไปต่างจังหวัดครับ โดยเฉพาะเส้นทางสายอีสานเหนือนั่นเอง รถบัสออกราวๆทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็พาเราเนี่ยไปถึงจังหวัดบึงกาฬราวๆเจ็ดโมงกว่า ผมเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไปกับอาจารย์จิ๋วครับ แล้วเราก็ขับรถไปตามเรียบริมแม่น้ำโขง เพื่อหาของกินในช่วงยามเช้าที่อากาศกำลังดีในแบบนี้ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ก็ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ แดดเริ่มมีฮะ แต่ว่าก็ถ้าเราดูท้องฟ้าก็ขมุกขมัว ตอนนี้ก็จะไปภูทอกนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีที่พักด้วยนะฮะ แต่จากที่อาจารย์จิ๋วได้สำรวจแล้วเนี่ย เส้นตรงไม่มีที่พัก ต้องไปเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เราก็อาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งมาถึงนะครับ
จากนั้นนะครับเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากตัวเมืองเพื่อไปยังภูทอกครับ
เหลืออีก สิบแปด โลนะครับ ก็ถึงภูทอกนะครับ ก็เมื่อกี้แวะถามคนในพื้นที่นะครับ ก็จากเปิด Google Map นะครับ ก็ไม่ได้ตรงนะครับ แต่เราก็ลองมานะครับ เพราะว่าทางนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ ทางลัดทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ
สองข้างทางของเส้นทางที่จะไปสู่ภูทอกนะครับ ก็เต็มไปด้วยพื้นที่เกษตรกรรมอันเขียวขจีที่สวยงามครับ
นี่ก็ถึงภูทอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาข้างบนนะฮะ ก็เป็นการถึงแบบงงๆนะฮะ แล้วก็ถามชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นยังไง
สำหรับทางขึ้นภูทอกนั้นนะครับ ดูจะเหมือนว่าเป็นวัดที่อยู่บนเขาที่เหมือนเหมือนทั่วๆไปครับ หมายความว่าเราต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตามบันไดที่ไต่ไปตามเนินเขา ซึ่งในส่วนชั้นแรกๆนั้นเนี่ย ก็จะมีประติมากรรมรูปพระอริยสงฆ์ให้เราได้สักการะบูชาตามความเชื่อของเราครับ เมื่อผมเดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้นห้าของภูทอกนะครับ ก็พบว่าเป็นทางเดินบนสะพานแผ่นไม้ ซึ่งสลับกับพื้นที่ทางเดินที่เป็นส่วนหนึ่งของหินผาที่มีสีแดงส้ม ทั้งหมดนี้ทอดตัวคู่ขนานล้อมรอบภูทอกนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมเป็นหน้าผาสีแดงส้มของภูทอก สลับกับต้นไม้ต้นหญ้าสีเขียวขจีนะครับ ส่วนฝั่งขวานั้นก็จะเป็นทิวทัศน์ที่กว้างไกลของบึงกาฬครับ แม้ว่าชั้นห้าเองไม่ใช่จุดสูงสุดของภูทอกนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าการเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เหนื่อยไม่น้อยเลยนะครับ เพราะต้องผ่านในจุดต่างๆ ในส่วนต่างๆ และในชั้นต่างๆ มากมายครับ
ตอนนี้ก็อยู่บนภูทอกนะครับ ก็ชั้นน่าจะประมาณชั้นสี่ชั้นห้านะฮะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ ก็ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งฮะ ก็ขึ้นมาได้คนเดียวนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นทิวทัศน์สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นตัวเนินหรือว่าภูนะฮะ เป็นลักษณะหินสีแดงๆนะครับตอนนี้ทางขึ้นชั้นหกนะฮะ กำลังขึ้นชั้นหกอยู่นะครับ ลองดูนะฮะ ว่าเป็นยังไง ก็ค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ชั้นห้านี่ก็เหนื่อยเต็มทนแล้วฮะ แต่ว่าลองดู ชั้นหกนะฮะ ก็ โอ้ ค่อนข้างเหนื่อยมากนะฮะ อากาศก็ชื้นๆอบอ้าวนะครับชั้นสุดท้ายคือชั้นเจ็ดนะฮะ ก็คิดว่าต้องลองไปให้ถึงนะฮะ เราอุตส่าห์มาแล้ว แต่ทิวทัศน์ข้างบนค่อนข้างที่จะกว้างและสวยมากนะ
เส้นทางล้อมรอบภูทอกในชั้นที่หกนะครับ ดูน่าหวาดเสียวกว่าชั้นห้าอีกครับ
ชั้นหกนี่น่าหวาดเสียวมากนะครับ ก็ยังไม่เจอคนอยู่ข้างหน้าเลยฮะ แล้วสูงมากครับ แล้วก็ทางก็ค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวครับ ก็ลองดูฮะ ชั้นหกที่จะเดินอ้อมไปนะฮะ แล้วก็ขึ้นชั้นเจ็ด สภาพเป็นเหมือนป่าเลยนะครับ เหมือนป่าดงดิบ แต่ว่าก็ ก็ดู เอ่อ มหัศจรรย์นะครับ เป็นลักษณะภูเขาหินนะฮะ ที่โค้งมีร่องรอยของธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แสดงเห็นถึง เอ่อ กาลเวลานะครับ ของพื้นที่แห่งนี้ ตั้งแต่โลกยุคดึกดำบรรพ์นะครับ บนนี้ก็อากาศก็ชื้นนะฮะ ก็มีเหมือน มีฝนนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่า ความชื้นเราสังเกตได้จาก ความเขียวขจีของต้นไม้ แล้วก็ตะไคร่ต่างๆนะครับ นี่กำลังจะ ขึ้นบนยอดชั้นเจ็ดนะฮะ ก็ยังงงๆอยู่ฮะ เพราะว่า มันแทบจะเป็นเดินตามไหล่เขาฮะ แล้วก็ เดินใน ในป่า ป้ายน้อยมากนะ ก็ลองเดินดู ทางข้างบนนี้ไม่มีไม่มี ไม่มีที่กั้นอะไรแล้วนะฮะ อันนี้ก็ น่าหวาดเสียวมากครับ จริงๆ นะฮะ ดูวิวข้างหลังฮะ ตรงนี้เป็นเนินบริเวณชั้นเจ็ดนะฮะ แต่รู้สึกว่า จะไม่ใช่ตัวยอดชั้นเจ็ดที่ที่เราควรจะต้องไป นะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับว่า ไปทางไหนนะฮะ แต่ว่าข้างในเนี่ย เป็นเหมือนป่า ก็ ขึ้นมาตัดเข้ามาชั้นเจ็ดนะฮะ มันก็เป็นป่านะฮะ ผมก็ ดูทางไม่ออกครับว่า จริงๆแล้วไปทางไหนนะฮะ ก็เลยคิดว่า ถ้าเดินต่อไปน่าจะ ไม่ปลอดภัยนะฮะ งั้นเราก็ เราถือว่าเราก็ขึ้นมา สูงสุดของชั้นที่เขามีแล้วนะฮะ ก็ ดูไม่ออกฮะ เป็นอย่างที่เห็น เป็นป่าทึบเลยฮะ แต่ก็ถือว่าเรา โอเคแล้วแหละฮะ เข้ามาในใจกลางภูทอกนะฮะ เป็นภูเขาที่ มีความ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ของ ชาวบึงกาฬ นะฮะ นี้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เขาสั่นฮะ โอ้ย ลงป่าอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีจุด จุดอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ก็คิดว่าลงมาดีกว่า ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรได้เยอะไหมฮะ
สำหรับภูทอกนะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับเรายังอยู่กันที่บึงกาฬต่อไปนะครับแล้วพบกันครับ